มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2567 นะครับเป็นมวยปูนเสือคนแพ้ตกรอบเลย คู่ที่ 1 ฝ่ายแดง AJ กอกลมเกลียวชนกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนในพิกัด 112 ปอนด์ คู่นี้เคยใช้บริการกันมา AJ ก็เบียดชนะขึ้นมานะครับนะ 1 2 3 นั้นกินกันลำบาก แต่ว่า AJ นั้นมีท่าทรหดที่ดีกว่าอาวุธหลากหลาย ขยันออกอาวุธกว่าปอดใหญ่ปลายแรงแซงทางโค้งครับ วันนี้ก็จะย้ำแค้นจะชนะเพชรรุ่งโรจน์ โชติบางแสนไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งฟอร์มทั้งคู่นั้นนะครับนะ AJ นั้นแพ้คะแนนแคมเมรูนแล้วก็มาชนะคะแนนคู่ชกในวันนี้ ในขณะที่เพชรรุ่งโรจน์นั้นแพ้คะแนนให้กับ AJ แล้วมาชนะเงา ET ปตททองทวี วันนี้ถือว่ารูปร่างเนื้อตัวนั้นใกล้เคียงกันนะครับ AJ นั้นเป็นรุ่นน้องแค่ 3 ปี 16 ปี ส่วนเพชรรุ่งโรจน์นั้น 19 ปี 169 170 เซนติเมตรถือว่าปาดหัวตัวเท่านะครับนะ แต่ว่าการผ่านมวยนั้นเพชรรุ่งโรจน์นั้นดีกว่า แต่มองดูว่าวันนี้พิกัด 112 มาชนกันวันนี้มองดูว่า AJ ดีกว่าครับ เข้าไปที่ AJ กอกลมเกลียวจะชนะเพชรรุ่งโรจน์ครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ